สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
ผาแดงนางไอ่ค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่สี่แปดนะคะ เราจะเล่นสี่ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะ เริ่มแปดแรกซ้ายค่ะขวานำนะคะ ไปค่ะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดต่อไปที่สองค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อแปดที่สามนะคะพร้อมเป็นทิศค่ะไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดเป็นทิศไปเลยนะคะแปดสี่สุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดค่ะจบค่ะแล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะค่ะนี่คือด้านหน้านะคะเราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะเอาต่อเนื่องเลยนะคะ ไปค่ะ
หนึ่งสอง
สามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดต่อค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดต่อค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบค่ะแล้วเราก็เริ่มแปดแรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้เพลงนี้เราก็มีกันอยู่แค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ